หน่วยงานที่สามารถติดต่อได้เมื่อถูกคุกคามทางออนไลน์ 1. หากตกเป็นเหยื่อต้องดำเนินการได้อย่างไร 2. สามารถแจ้งความผ่านช่องทางใดได้บ้าง 3. รวมตัวอย่างเบอร์สายด่วนที่สามารถติดต่อได้เมื่อคุณถูกคุกคามทางออนไลน์ 4. คำแนะนำเพิ่มเติมเมื่อถูกคุกคามทางออนไลน์
ขอนำเสนอหน่วยงานที่สามารถติดต่อได้เมื่อถูกคุกคามทางออนไลน์ 1. หากตกเป็นเหยื่อต้องดำเนินการได้อย่างไร 1. เก็บหลักฐานให้ครบถ้วน เพื่อใช้เป็นพยานหลักฐานในการแจ้งความหรือร้องเรียนหน่วยงานต่างๆ เช่น ภาพหน้าจอของข้อความแชท 2. บล็อกและรายงานผู้กระทำความผิดเป้าหมายเพื่อลดการติดต่อที่เป็นภัย ควรใช้ฟังก์ชันบล็อกเพื่อปิดกั้นการติดต่อ 3. แจ้งความกับเจ้าหน้าที่รัฐ หน่วยงานเฉพาะทางเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย 4. ขอคำปรึกษาด้านสุขภาพจิต ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น เครียด วิตกกังวล ซึมเศร้า ไม่มีสมาธิทำงาน อาการทางจิต เช่น นอนไม่หลับ เก็บตัว ควรปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต 1323 5. เผยแพร่แจ้งเตือนสาธารณะ หากผู้กระทำมีพฤติกรรมเป็นภัยต่อผู้อื่นในสังคม เช่น หลอกลวงซ้ำ 2. สามารถแจ้งความผ่านช่องทางใดได้บ้าง 1. แจ้งความผ่านเว็บไซต์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เว็บไซต์ www.thaipoliceonline.go.th 2. แจ้งผ่านศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ช่องทางแจ้งเรื่องส่งข้อความผ่านอินบ็อกซ์ 3. แจ้งด้วยตัวเองที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน เตรียมหลักฐาน เช่น รูปภาพ ข้อความ วิดีโอ หัวข้อที่ 3 รวมตัวอย่างเบอร์สายด่วนที่สามารถติดต่อได้เมื่อคุณถูกคุกคามทางออนไลน์ 1. แจ้งเหตุฉุกเฉินคุกคาม ข่มขู่ หรือภัยคุกคามออนไลน์ทุกรูปแบบ โทร 191 ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โทร 1599 โทรศัพท์ลามก ข่มขู่ทางโทรหรือ SMS โฆษณารบกวน โทร 1200 4. คำแนะนำเพิ่มเติมเมื่อถูกคุกคามทางออนไลน์ 1. หยุดการโต้ตอบทันที อย่าโต้ตอบกับผู้คุกคาม เพราะอาจกระตุ้นให้อีกฝ่ายกระทำซ้ำ 2. บันทึกหลักฐานให้ครบถ้วน จากภาพหน้าจอของแชท ข้อความ ภาพ 3. ปรับตั้งค่าความเป็นส่วนตัว ตั้งค่าเป็นเฉพาะเพื่อน หรือปิดการแสดงความคิดเห็น